80,000ครับ 82,000 84,000 86,000 88,000 90,000 92,000 94,000 96,000 90,000 96,000ครับมีไหมครับ 98,000ครับ 100,000 บาท 150,000 110,000 115,000 120,000 125,000 130,000 135,000ครับ 140,000 140,000 130,000 135,000ครับ 140,000ครับมีไหมครับ 145,000ครับ 150,000ครับ 150,000อยู่ตรงกลางห้องนะครับ 155,000 160,000 165,000 170,000 175,000 180,000 185,000 190,000 195,000 200,000มีไหมครับเสร็จต่อไป 210,000ครับ มีไหมครับ 201,000ครับ 202,000 202,000อยู่ตรงกลางห้องนะครับเสร็จต่อไป 203,000มีไหมครับ 203,000ครับ 203,000ไปทางด้านหลังนะครับ มีไหมครับ ขออนุญาตนับนะครับ 230,000 บาทครั้งที่1ครับ 230,000 บาทครั้งที่2 230,000 บาทครั้งที่3นะครับ